ไปกันต่อข่าวนี้ต้องบอกว่าขอร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงของเราตูมตามยุทธนาและอาหลีวรัญญาคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เขาจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์
สวยหล่อมาก
ตามแบบประเพณีไทยลื้อสวยงามมาก
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้แล้วบรรยากาศคุณผู้ชมดูนะเต็มไปด้วยความอบอุ่นมีครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการไปร่วมงานที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นไหมคนนี้ขาดไม่ได้เลยลูกสาวตัวน้อยน้องรินนาตอนนี้อายุครบ1 ขวบแล้วเดินทางไปเป็นสักขีพยานรักให้กับคุณพ่อคุณแม่ในวันสำคัญวันนี้ด้วย สำหรับการแต่งงานแบบไทยลื้อเนี่ยขั้นตอนก็จะเป็นไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพเลยเขาจะมีพิธีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือป้อนข้าวเหนียวป้อนไข่ต้มตามแบบวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยลื้อส่วนชุดที่ทั้งคู่ใส่อยู่เนี่ยคุณผู้ชมดูนะสวยงามมากเป็นชุดแนวล้านนาเป็นการนำเอาผ้าไหมไทยหลายแขนงมาผสมผสานออกแบบและตัดเย็บใหม่เพื่อให้เข้ากับบ่าวสาวของเราโอ้เรียกว่าสวยงามจริงๆทั้งชุดทั้งบรรยากาศเลยนะคะ
ค่ะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐเองก็ขอแสดงความยินดีกับตูมตามและอาหลีมาณโอกาสนี้ด้วยที่สำคัญคือ
ใช่ค่ะ
มีลูกสาวตัวน้อยมาเป็นสักขีพยานรักในวันสำคัญวันนี้เรียกว่าครบจบในวันเดียวเลย
ใช่ค่ะเจ้าสาวสวยมากมากนะคุณผู้ชมนะ
จริง